นายสุรินทร์ สุริยวงศ์ นายอำเภอสะเดา พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิศุลกากร ตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ได้ร่วมกันตรวจสอบความพร้อม ก่อนเปิดด่านพรมแดนระหว่างประเทศ วันที่ หนึ่ง เมษายน ณ บริเวณด่านพรมแดนสะเดา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งวันนี้โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ ได้ร่วมกับโรงแรมที่ผ่านมาตรฐาน เอช เอช เอ Extra Plus ในพื้นที่ เปิดจุดตรวจจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ณ โรงแรมพาราเมาท์พาเลส หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับด่านพรมแดน เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามายังประเทศ ซึ่งทุกคนจะต้องผ่านการลงทะเบียนผ่านไทยพาส แสดงเอกสารหนังสือเดินทาง เอกสารการรับการฉีดวัคซีน รวมทั้งหลักฐานการจองและชำระเงินโรงแรม เอช เอช เอ Extra Plus ก่อนจะเข้ารับบริการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งหลังจากที่มีการตรวจเสร็จ นักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางเข้าพักภายในโรงแรมทันที จนกว่าจะทราบผลตรวจ ซึ่งจะใช้เวลาอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือทางโรงพยาบาลจะแจ้งผลให้ทราบภายใน หกนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ซึ่งหากติดเชื้อก็จะต้องเข้าสู่การรักษา แต่หากไม่พบเชื้อก็สามารถที่จะเดินทางออกไปท่องเที่ยวได้ ตามระบบ Test and Go แต่นักท่องเที่ยวยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด